สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงนะคะเก้าโมงกว่านะ ต้อมก็ออกมาวิ่งนะคะ เดี๋ยวออกทางนี้นะคะวันนี้ อากาศกำลังพอดีเลยค่ะ เช้าๆนะ ไปค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ มาต่อจากเมื่อวาน วิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ขยับมาเป็นสี่กิโลนะนะคะ ก็เหนื่อยค่ะ <laughs> นะ แต่ก็ยังพอไหวนะคะ เมื่อไหร่จะถึงห้ากิโลไม่รู้ <laughs> เอาตามกำลังนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาใกล้จะสิบโมงแล้วนะคะ จริงๆว่าจะมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งหลังจากที่ลูกชายออกจากบ้านแล้วนะนะคะ ก็มีภาระต้องทำนะคะ พากันหากุญแจหาอะไรนะ หาคีย์ หาพาส หา password ค่ะนะ ที่นี่เวลาคือที่หาเนี่ยเพราะว่าจะไปทิ้งขยะใหญ่นะคะ ให้ลูกชายคนโตนะ ช่วยไปทิ้งขยะใหญ่ แต่ว่าการ์ดมันหายนะคะ มันไม่ได้หายมันอยู่บนภูเขา ก็เลยพากันหาใหญ่เลย ก็เลยออกมาช้านะคะ นะ พรุ่งนี้ก็ยังจะมีเอ่อเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่วิ่งเนาะ เพราะตอนนี้ต้อมก็พูดง่ายว่าวิ่งเนี่ย มันวิ่งเสร็จมันก็มีความสุขนะคะ แล้วก็มันได้เหงื่อเร็วนะ แล้วก็อาจจะเต้นเนี่ยต้อมชินไปแล้วมั้ง เต้นนี่มีแต่มีแต่ความสนุกแต่ <laughs> ครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เหงื่อเลย <laughs> เต้นเป็นชั่วโมงถึงจะได้นะคะ ก็เลยต้อมก็เลยตอนนี้เปลี่ยน เปลี่ยนมาวิ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกดีนะคะ อย่างที่บอกเลย หน้าหนาวนี้ต้องไปหาที่เต้นนะคะ เพราะเราก็ชอบเต้นนะคะ อย่างอื่นก็ไม่ไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะมันต้องเสียเงินค่ะ วิ่งนี้ไม่ได้เสียเงิน แต่เต้นนี่มันเสียนะคะ ก็แถวนี้ก็มีแต่เต้นซุมบ้า มีโยคะ ต้อมก็ไม่ไม่อยากไปแล้วนะคะ เคยไปลองแล้ว คือไม่ค่อยชอบนะคะ เป็นมันเหมือนโยคะแบบยืดเส้นยืดสาย คือเราทำเองได้อะเดี๋ยวนี้ YouTube ข้อมูลใน Google มันเยอะนะคะ หาเรียนเองได้ค่ะเนาะ เพราะเราก็เรียนมันพูดถึงทั้งเรียน ใน Google เอง YouTube เองอะไรมันก็เยอะ แล้วก็เคยลงเรียนแล้วหลายปี นะ เกือบสองปีติดต่อกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบบเหมือนยืดเส้นมากกว่านะคะ ไม่มีท่าอะไรที่มันแบบ มากมายเท่าไหร่ ต้อมก็เลยหยุดนะคะ แต่ซุมบ้าเนี่ย ยังอยากจะยังอยากจะต่ออยู่ แต่ก็ต้องดูเวลาด้วยค่ะนะ ต้อมเดินมาเนี่ยคือหยุดวิ่งแล้วนะคะ เดินเข้ามาในร่ม แต่ตอนนี้เริ่มแดดแล้วนะ ก็ที่เดิมๆนะคะ ตรงนี้ นะ ไม่ทันไร ต้นข้าวโพดสูงแล้วนะคะ ร้อนนะคะ หันกลับมาหาต้อมนะคะ ก่อนจะลาไป คือวิดีโอนี้จะมีแต่เรื่องวิ่งนะคะ แล้วตอนเช้านี้ต้อมจะ ลงวิดีโอเกี่ยวกับการนั่งสมาธิด้วยนะคะ เพราะว่าต้อมนั่งทุกวันเนาะ ตอนนี้ต้อมเปลี่ยนมานั่งนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนค่ะ ก็คือต้อมนั่งอยู่ นั่งสมาธิเนี่ยต้อม แค่กำโฟกัสเรื่องลมหายใจนะคะ แล้วก็ ต้อมจะโฟกัสที่หน้าท้องนะคะ หรือไม่ก็ที่จมูกนะ ที่ปลายจมูกนะคะ เวลาเข้าเข้าออกนะคะ เวลาลมหายใจเข้าลมหายใจออกอะไรแบบนี้ค่ะ นะ ถ้าหน้าท้องเนี่ยต้อมจะทำแบบที่ต้อมเคย ไปไป อบรมมานะคะ ไปเรียนมานะ กับอาจารย์นะคะ ที่วัดสิงห์บุรีนะ ต้อมก็เอามาลงในเทปวิดีโอ ใส่วันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ กับวิดีโอนี้แหละ วิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่อง วิ่งทั่วๆไปนะคะ ในการที่ต้อมออกมาวิ่งทั่วๆไปก็คือ เป็นชีวิตประจำวันต้อมนะพูดง่ายๆนะ ต้อมก็วิ่งมาหลายเดือนแล้วนะคะ พูดถึงนะ <laughs> ก็ยังไม่ไปถึงไหนนะ แต่ก็ นะแข่งกับตัวเองนะคะ เราได้แค่ไหนก็ไปแค่นั้น แต่รู้สึกว่าเราได้เหงื่อค่ะ รู้สึกดีมากๆเลยนะ เมื่อเช้าก็อารมณ์แบบ แบบลบๆอยู่นะ นะคะ ต้อมอะเดินไปไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มามันก็จะสั่นนะ เดี๋ยวไปหยุดคุยที่นั่นแล้วก็จะลานะคะ ไปหยุดคุยที่ร่มหน่อยนะ ถ่ายให้ดู เนี่ยค่ะ ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ น่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่มากกว่านะ นะคะ เดี๋ยวจะไป search ให้นะคะ เพราะว่ามันชื่อมันคล้ายๆกันนะคะ ตระกูลเบอร์รี่นะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลยที่มันมีดอกแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะอยู่สูงนะคะ ดูนะ ต้อมจะถ่าย คือที่จะพูดเนี่ยคือเก็บได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหม สูงจากพื้นนะคะ แต่ส่วนมากเขาก็ ถ้ามันออกนี้ต้อมก็เก็บแหละ มันไม่ออกนะคะ คิดว่าปีนี้ต้อมจะเก็บนะคะ แต่ก็คือเก็บกินนะคะ <laughs> เก็บกินนะคะ เก็บแล้ว <laughs> จะถึงบ้านหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เป็นธรรมชาติไปนะคะ ก็ ก็ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาละค่ะ ก็อย่างว่านะคะ หา password หาอะไรหาการ์ดอะค่ะ กว่าจะได้นะ ต้อมก็พูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ บางทีต้อมจำสลับกันไปหมดนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะคะ นะ แล้วก็ ก็เลยอารมณ์แบบขุ่นๆหน่อย ก็เลยออกมาวิ่ง ออกมาวิ่งทั้งขุ่นละค่ะ แป๊บเดียวก็รู้สึกว่าการเต้นหัวใจมันลดลงนะคะ คือดีอ่ะ ดีนะ คือตอนออกมาวิ่งแรกๆอารมณ์เราขุ่นนะ มันก็จะปี๊ดเลยนะคะ ขึ้นแบบเกือบ เกินร้อยห้าสิบ นะคะ พอวิ่งวิ่งไปวิ่งไปนะ สมาธิอยู่ที่การวิ่งค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วก็วิ่งวิ่งนะคะ บอกตัวเองวิ่งหนอวิ่งหนอ ก็วิ่งไปเรื่อยๆค่ะนะ ก็ปรากฏว่าลงมานะคะ เหลือร้อยสามสิบกว่า นะคะ ก็ก็ดีนะคะ ที่ที่พูดถึงการเต้นหัวใจนี่ เพราะเพราะอยากจะชี้ให้เห็นว่าการออกออกกำลังกายมันดีกว่า มันดีกับหัวใจจริงๆนะคะ ตอนที่ต้อมออกใหม่ๆนะ หัวใจการเต้นของหัวใจสูงนะ แต่ตอนนี้หัวใจต้อมจะไม่ไม่ไม่เกิน เอ่อร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากก็ร้อยสามสิบสามอย่างเงี้ยค่ะ คือดีอ่ะ พูดถึงนะคะ ดี ตอนออกใหม่ๆเนี่ย เกินพอเกินร้อยห้าสิบนี่ต้อมก็ ก็คือแบบนะ เราก็ต้องดูนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ต้อมก็เนี่ยมันจะอยู่ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอะไรแบบนี้ค่ะ พอออกวิ่งอะคือดีนะคะ ดี รู้สึกว่าการเต้นของของหัวใจดีขึ้น แล้วก็ พูดง่ายอึดขึ้นอ่ะ หัวใจแข็งแรงขึ้นนะคะ ยอมรับเลยนะคะ ใครที่แบบ อยากให้หัวใจแข็งแรงค่ะ การออกกำลังกายนี่ต้องว่า อย่างนี้เลยค่ะนะ จากการออกกำลังกายนะคะ แล้วต้อมก็มีนาฬิกาวัดด้วยนะ อย่างที่บอกนะ ลูกชายให้มานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้อมก็คงจะจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ อ่า แล้วก็มา เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องการวิ่งอย่างเดียว ไม่มีเกี่ยวกับการพูดอะไรเลยนะ ก็ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ไหว้มือเดียวนะคะ ต้องขอโทษด้วย